เด็กชายคนหนึ่ง ถูกเพื่อนทั้งห้องรุมรังแกจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่ในวินาทีที่ทุกอย่างกำลังจะจบลง เสียงเห่าดังลั่นจากประตูโรงเรียนก็ดังก้องขึ้น สิ่งที่ทุกคนเห็นต่อจากนั้น ไม่ใช่แค่สุนัขธรรมดา แต่มันคือสุนัขที่ยอมสละชีวิต เพื่อปกป้องเจ้าของตัวน้อยของมัน เช้าวันนั้นท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนรู้ว่าจะเกิดเรื่องไม่ดี เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีหน้าบ้านดังเปาะแปะ เด็กชายชื่อตะวันเดินออกจากบ้านด้วยกระเป๋าเก่าๆ รองเท้านักเรียนของเขาเปื้อนโคลนจากคืนก่อน ข้างๆเขามีสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานชื่อเจ้าดำเดินตามเงียบๆ โรงเรียนวันนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและเสียงตะโกน แต่เสียงนั้นไม่ได้อบอุ่นสำหรับตะวันเลย ตรงสนามหลังอาคารเรียนเด็กกลุ่มหนึ่งยืนรออยู่ สายตาพวกเขาเย็นชาเหมือนใบมีด อ้าวไอ้จนมาแล้ว เสียงหนึ่งดังขึ้นพร้อมเสียงหัวเราะ ตะวันก้มหน้าพยายามเดินผ่านไปโดยไม่สบตา แต่ลูกบอลพลาสติกกลิ้งมาชนขาเขา ก่อนที่เสียงเท้าจะวิ่งเข้ามาใกล้ มือของเด็กตัวโตผลักเขาล้มลงกลางโคลน กลิ่นดินชื้นกับกลิ่นเลือดจากแผลที่ริมฝีปากผสมกัน เสียงหัวเราะรอบตัวกลายเป็นเสียงก้องในหัว หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก ทำไมต้องเป็นฉันทุกวัน เขาพึมพำเบาๆ ทันใดนั้นเสียงเห่าดังสนั่นจากทางประตูโรงเรียน เจ้าดำวิ่งพุ่งตรงเข้ามา ขนมันลุกชันดวงตาแดงก่ำด้วยความโกรธ มันกระโจนเข้าใส่หนึ่งในเด็กที่กำลังจะเตะตะวัน เสียงกรีดร้องดังขึ้นท่ามกลางฝนที่เริ่มตกหนัก เด็กทุกคนแตกกระเจิงเสียงเท้ากระทบพื้นเปียกดังแฉะๆ ตะวันเงยหน้ามองเห็นเลือดหยดจากขาของเจ้าดำ เขารีบคลานเข้าไปหากอดมันแน่น ไม่เจ้าดำอย่าทำแบบนี้ เสียงเขาสั่นเครือ แต่เจ้าดำยังยืนขวางอยู่ระหว่างเขากับพวกเด็กเหล่านั้น ดวงตาของมันจ้องตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดเดี่ยว ฟ้าผ่าลงมาที่ต้นไม้ใกล้สนามเสียงดังสะเทือนทั้งโรงเรียน เด็กทุกคนวิ่งหนีหาย เหลือเพียงตะวันกับสุนัขที่หอบหายใจแรง กลิ่นคาวเลือดลอยปะปนกับกลิ่นฝน มือของตะวันสั่นขณะลูบหัวมัน หัวใจเขาเต้นเร็วขึ้นเรื่อยๆเมื่อเห็นรอยแผลลึกที่ข้างลำตัวเจ้าดำ เลือดมันไหลช้าๆลงพื้นโคลน สีแดงเข้มกระจายไปตามรอยน้ำฝน เจ้าดำได้ยินฉันไหมเสียงเขาเบาแทบขาดหาย สุนัขหันมามองตาเขาเพียงชั่ววินาที ก่อนที่ลมหายใจของมันจะขาดห้วงลงอย่างช้าๆ เสียงฝนตกยังคงดังต่อเนื่อง แต่ตอนนี้มันเงียบเกินกว่าจะทนฟังได้ ตะวันนั่งนิ่งในอ้อมแขนของเขามีเพียงร่างที่เย็นลงเรื่อยๆ หัวใจของเขาเต้นแรงแต่เหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น รอบตัวเงียบงันเหลือเพียงเสียงสะอื้นเบาๆที่จมหายไปในสายฝน ตะวันยังคงนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น เสื้อของเขาเปื้อนเลือดจนกลายเป็นสีน้ำตาลเข้ม ดินโคลนติดอยู่ตามแขนขาและใบหน้า แต่เขาไม่รู้สึกถึงความสกปรกเลย สิ่งเดียวที่เขารู้สึกได้คือความเย็นเฉียบจากร่างของเจ้าดำในอ้อมแขน เสียงหวอของรถครูเวรดังมาจากทางอาคาร มีคนตะโกนเรียกชื่อเขาแต่เสียงนั้นเหมือนมาจากที่ไกลแสนไกล ภาพรอบตัวเริ่มเบลอจากน้ำตาที่เอ่อคลอในดวงตา ฝนเริ่มซาเหลือเพียงละอองบางเบาที่เกาะอยู่บนเส้นผมของเขา บนพื้นเต็มไปด้วยรอยเท้าสับสนทั้งของเด็กนักเรียนและของเจ้าดำ ครูใหญ่กับนักเรียนหลายคนวิ่งเข้ามา เกิดอะไรขึ้น เสียงถามดังขึ้นพร้อมกับสายตาหลากหลายคู่ บางคู่เต็มไปด้วยความตกใจ บางคู่แฝงความกลัว บางคู่รู้สึกผิดแต่ไม่กล้าเอ่ยคำใด ตะวันยังคงไม่พูด เขาเพียงยกมือแตะข้างแก้มของเจ้าดำ นิ้วของเขาเปียกด้วยเลือดและน้ำฝน กลิ่นคาวที่เข้มข้นจนแสบจมูก ในอกของเขามีบางอย่างแตกออกเงียบงันแต่รุนแรง หมอประจำโรงเรียนวิ่งเข้ามา พยายามดึงตัวเขาออกจากสุนัข แต่ตะวันกอดแน่น เสียงเขาแผ่วเบา อย่าพามันไป มันแค่ปกป้องผม ทุกคนรอบตัวเงียบมีเพียงเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นของเด็กชาย เวลาเหมือนหยุดเดิน ท้องฟ้าที่เคยเทาเริ่มเปิด แสงแดดอ่อนๆสาดลงมาแตะผิวดินชื้น หยดน้ำฝนที่ปลายขนของเจ้าดำสะท้อนแสงระยิบระยับ เหมือนประกายสุดท้ายจากดวงวิญญาณที่ยังไม่อยากจากไป ในวันต่อมา ข่าวเรื่องสุนัขปกป้องเจ้าของจากการถูกรังแก แพร่กระจายทั่วโรงเรียน ทุกคนพูดถึงชื่อของเจ้าดำ บางคนเริ่มรู้สึกผิดบางคนทำเป็นไม่รู้เรื่อง แต่ไม่มีใครมองตะวันตรงๆอีกเลย เขาไม่ได้มาโรงเรียนหลายวัน บ้านของเขาเงียบสนิท ไม่มีเสียงเห่าไม่มีเสียงเท้าเล็กๆวิ่งมารับ มีเพียงปลอกคอเก่าที่เขาวางไว้บนโต๊ะ มันเป็นสีแดงมีรอยข่วนจางๆที่เขาจำได้ดี ทุกคืนเขานั่งมองออกไปที่สนามหลังบ้าน ตรงที่เจ้าดำเคยนอน แสงจันทร์ตกกระทบพื้นดิน บางครั้งเขาคิดว่าเห็นเงาเคลื่อนไหวเบาๆ เหมือนสุนัขกำลังเดินวนก่อนจะนอนลงอย่างเคย หัวใจของเขายังหนักแน่นด้วยความเศร้า แต่ในขณะเดียวกันมันก็อบอุ่นแปลกๆ เพราะในความเงียบนั้นเขารู้ว่าเจ้าดำยังอยู่ อยู่ในทุกลมหายใจของเขา อยู่ในความกล้าที่เขาไม่เคยมีมาก่อน และเมื่อเขากลับไปโรงเรียนอีกครั้ง ไม่มีใครกล้าล้อเขาอีกเลย แต่สายตาทุกคู่มองเขาอย่างต่างออกไป บางคนเห็นเด็กที่สูญเสีย แต่บางคนเห็นเด็กชายที่ครั้งหนึ่งมีสุนัขกล้าหาญที่สุดในโลกยืนข้างกาย วันนั้นตะวันเดินผ่านสนามที่เคยเกิดเรื่อง ลมพัดเอื่อยๆกลิ่นหญ้าเปียกยังเหมือนเดิม เขาหยุดมองพื้นตรงที่เคยมีเลือดหยด ใบไม้แห้งปลิวผ่านเบาๆ และในวินาทีนั้นเขาได้ยินเสียงเห่าแผ่วๆแว่วมาแต่ไกล ตะวันชะงัก หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบกลืนเสียงฝีเท้าตัวเอง เสียงเห่านั้นดังขึ้นอีกครั้งเบาเหมือนสายลม แต่ชัดพอที่จะทำให้เขาหันมองรอบตัว สนามหญ้าที่เคยเปื้อนเลือดตอนนี้กลับเขียวชอุ่ม แสงแดดยามบ่ายส่องลอดผ่านต้นไม้ใหญ่ทำให้เกิดเงาสั่นไหวเหมือนร่างของสุนัขกำลังวิ่งเล่น ตะวันขยับปากจะเรียกชื่อมันแต่เสียงกลับติดอยู่ที่ลำคอ เพราะทันทีที่เขาก้าวไปข้างหน้ากลิ่นที่คุ้นเคยก็แตะจมูก กลิ่นตัวเจ้าดำ มันเป็นกลิ่นที่เขาจำได้แม่น กลิ่นดินกลิ่นฝุ่นและกลิ่นหญ้าที่มันชอบกลิ้งเล่น เขาหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ หัวใจเต้นสั่นแต่กลับรู้สึกอุ่นราวกับเจ้าดำอยู่ใกล้ๆ แล้วลมเย็นก็พัดผ่าน เส้นผมของเขาไหวตามแรงลม พร้อมกับเสียงเห่าแผ่วเบาที่หายไปในอากาศ ตะวันค่อยๆย่อตัวลง เอื้อมมือแตะพื้นตรงที่เคยเห็นเลือดของเจ้าดำ ตอนนี้มีเพียงดอกหญ้าขาวเล็กๆงอกขึ้นมาหนึ่งดอก มันสั่นเบาๆตามแรงลมราวกับกำลังขยับหาง เด็กชายยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยน แววตาเศร้าที่เคยมีค่อยๆจางหาย เจ้าดำ ฉันคิดถึงนายทุกวันเลยนะ เขากระซิบเสียงสั่น ขณะเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มกลายเป็นสีทองของยามเย็น ก้อนเมฆก่อตัวเป็นรูปร่างคล้ายสุนัขกำลังหมอบ ราวกับฟ้าเองก็รับรู้ถึงคำพูดของเขา เวลาผ่านไปหลายเดือน ตะวันเริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกติ แต่บางอย่างในตัวเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล เขากลายเป็นคนที่เงียบขรึมขึ้นแต่สายตาแน่วแน่กว่าเดิม ไม่มีใครกล้าแตะต้องเขาอีก ไม่ใช่เพราะกลัวเขา แต่เพราะทุกคนรู้ว่า เขาเคยถูกปกป้องด้วยชีวิตหนึ่งที่ซื่อสัตย์กว่ามนุษย์หลายคน วันหนึ่งโรงเรียนจัดงานวาดภาพ หัวข้อคือสิ่งที่ทำให้คุณไม่กลัวอีกต่อไป ตะวันใช้เวลาทั้งวันนั่งเงียบๆอยู่มุมห้อง มือของเขาขยับอย่างช้าๆบนกระดาษขาว เส้นสายที่ค่อยๆปรากฏคือภาพเด็กชายกับสุนัขหลังอาน ทั้งคู่ยืนอยู่กลางฝนเหมือนในวันนั้น เมื่อเขาส่งภาพนั้น ครูผู้หญิงที่ตรวจงานเงียบไปนาน ก่อนจะถามเบาๆว่านี่คือเจ้าดำใช่ไหม ตะวันเงยหน้าขึ้นแววตาเขาอ่อนโยน ครับมันยังอยู่ในใจผมเสมอ วันประกาศผลภาพของเขาได้รับรางวัลที่หนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือในวันนั้น เพื่อนๆที่เคยรังแกเขาเดินเข้ามาหา ไม่มีคำพูดขอโทษใดๆ แต่เพียงแค่สายตาและการยื่นมือจับไหล่ มันก็เพียงพอสำหรับเขาแล้ว หลังเลิกเรียนตะวันเดินกลับบ้านตามทางเก่า ท้องฟ้าเริ่มมืด เสียงจักจั่นดังระงมในพุ่มไม้ เขาเดินผ่านประตูไม้หน้าบ้าน เงยหน้ามองดาวที่เริ่มปรากฏทีละดวง ตรงมุมรั้วมีโหลแก้วใสวางอยู่ ภายในเต็มไปด้วยกระดูกเล็กๆที่แม่ของเขาเก็บไว้ บนฝาเขียนคำว่าเจ้าดำด้วยหมึกสีดำ ตะวันนั่งลงข้างโหลนั้น นิ่งเงียบไปนานก่อนจะยิ้มบางๆ นายรู้ไหม ตอนนี้ฉันไม่กลัวอีกแล้ว เขากระซิบกับลมเย็นที่พัดผ่าน เสียงใบไม้ไหวเบาๆเหมือนคำตอบที่ดังกลับมา กลิ่นฝนแรกของฤดูใหม่เริ่มลอยมาแตะจมูก และในเงามืดของสวนหลังบ้าน เงาของสุนัขตัวหนึ่งยืนมองอยู่ห่างๆ ก่อนจะหายไปกับสายลมเหมือนฝันที่แสนอบอุ่น ตะวันยังคงนั่งอยู่ตรงนั้น ลมยามค่ำพัดผ่านอย่างแผ่วเบา เสียงแมลงกลางคืนดังประสานกันราวกับบทเพลงเศร้า ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาวระยิบระยับ แต่ดวงตาของเขากลับจับจ้องไปยังมุมสวนที่เงียบสงัด เงาที่เขาเห็นเมื่อครู่ไม่ใช่ภาพลวงตา มันเคลื่อนไหวช้าๆก่อนจะหยุดตรงใต้ต้นมะม่วงเก่าที่เจ้าดำเคยชอบนอน หัวใจของเขาเต้นแรงอีกครั้ง นิ้วมือเย็นเฉียบเขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก แต่สายตาไม่ยอมละจากเงานั้น เจ้าดำ เสียงเรียกเบาเหมือนลมหายใจ ทันใดนั้นแสงจันทร์ลอดผ่านเมฆบางๆ เผยให้เห็นรูปร่างคล้ายสุนัขตัวใหญ่ ขนหลังลุกชันเป็นแนวสวยงามเหมือนครั้งที่ยังมีชีวิต มันยืนมองเขาอยู่เงียบๆ ดวงตาเรืองแสงอ่อนๆ เหมือนประกายดาวในยามราตรี ตะวันลุกขึ้นยืน เท้าเปล่าสัมผัสพื้นดินชื้นๆเย็นเฉียบ กลิ่นหญ้ากลิ่นฝนและกลิ่นโคลนเก่าผสมกันจนคุ้นเคย เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ทุกย่างก้าวเหมือนเดินย้อนกลับไปในวันนั้น เมื่อเขาเดินไปใกล้พอที่จะเอื้อมมือถึง ร่างของเจ้าดำกลับเริ่มเลือนหาย แต่ก่อนจะจางไปหมดมันเห่าขึ้นเบาๆหนึ่งครั้ง เสียงนั้นอบอุ่นและคุ้นเคย เหมือนเสียงที่ปลุกเขาในทุกเช้าเมื่อครั้งยังเด็ก ตะวันยิ้ม น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว ฉันไม่ลืมนายเลย ขอบใจนะที่กลับมาหา พูดจบร่างของเจ้าดำก็สลายไปกับลม เหลือเพียงกลิ่นหอมของดินเปียกหลังฝนที่อบอวลอยู่รอบตัว เช้าวันต่อมา ตะวันตื่นขึ้นเร็วกว่าปกติ เขาเปิดประตูออกไปดูที่สนามหลังบ้าน และต้องชะงักเมื่อเห็นรอยเท้าสุนัขเปียกน้ำฝนทอดยาวจากใต้ต้นมะม่วงไปถึงหน้าบ้าน หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบกลืนเสียงตัวเอง แม่เดินออกมาพร้อมถ้วยข้าวต้มในมือ ตะวันลูกออกมายืนตั้งแต่เช้าเลยเหรอ เขาหันไปยิ้มครับแม่ ผมฝันว่าเจ้าดำกลับมา แม่ชะงักเล็กน้อย ก่อนจะเดินเข้ามาลูบหัวเขาเบาๆ บางที มันอาจจะยังอยู่ใกล้ๆเราจริงๆก็ได้ ตะวันเงยหน้ามองท้องฟ้า แสงแดดอ่อนส่องลอดต้นไม้ลงมา จับกับละอองฝนที่ยังเกาะอยู่บนใบหญ้า เหมือนประกายแสงนับพันกำลังเต้นระบำรอบตัวเขา เขายิ้มบางๆแล้วกระซิบเบาๆว่า ฉันจะไม่กลัวอีกต่อไปแล้ว หลายปีผ่านไป ตะวันเติบโตเป็นชายหนุ่มที่สุขุมและใจเย็น เขาเรียนเก่งและมักช่วยเหลือคนอื่นที่ถูกรังแก ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังรอยยิ้มอ่อนโยนนั้น มีรอยแผลเก่าที่หล่อหลอมให้เขาเข้มแข็ง ในวันหนึ่งเขากลับไปเยี่ยมโรงเรียนเก่า อาคารเรียนถูกทาสีใหม่ สนามหลังโรงเรียนที่เคยมีแต่โคลนกลายเป็นสนามหญ้าเขียวขจี แต่เขาจำทุกมุมได้ดี โดยเฉพาะมุมเล็กๆใต้ต้นไม้เก่าที่เจ้าดำเคยยืนขวางหน้าเขาไว้ ตะวันหยุดยืนตรงนั้น หลับตาสูดกลิ่นลมและเสียงใบไม้ที่เสียดสีกัน มันคือเสียงเดียวกับวันนั้น วันที่เขาสูญเสียเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดในชีวิต เขาก้มลงวางดอกหญ้าขาวหนึ่งดอกลงบนพื้น รอยยิ้มเศร้าแต่งแต้มใบหน้าอย่างสงบ ฉันสัญญาจะกล้าหาญเหมือนนายเสมอ เขาพูดเบาๆ และทันใดนั้นลมแรงก็พัดผ่าน เสียงเห่าหนึ่งครั้งดังมาจากที่ไกลสุดของสนาม ไม่ดังไม่ชัด แต่พอให้หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง เหมือนคำยืนยันจากอีกฝั่งของเวลาว่าเพื่อนเก่าคนนั้น ยังอยู่ไม่ไกลเลย ตะวันยืนนิ่งอยู่กลางสนาม สายลมที่พัดผ่านราวกับโอบกอดเขาไว้เบาๆ หญ้าที่ปลิวเอ็นไหวดูเหมือนกำลังสั่นสะท้อนรับกับจังหวะหัวใจของเขา เสียงเห่านั้นยังคงก้องอยู่ในหู แม้จะเบาเหมือนกระซิบจากอดีต แต่กลับเต็มไปด้วยพลังที่อบอุ่นและเศร้าลึก เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า ก้อนเมฆลอยเรียงกันเป็นแนวยาวเหมือนเส้นทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด แสงแดดลอดผ่านเมฆบางๆ ตกกระทบพื้นจนเกิดเป็นเงาแสงระยิบระยับเหมือนเกล็ดน้ำบนขนสุนัข ภาพความทรงจำในวันฝนนั้นย้อนกลับมาในหัวของเขาอย่างชัดเจน เสียงหัวเราะของพวกเด็กที่รังแก เสียงร้องของเจ้าดำ กลิ่นเลือดและกลิ่นฝนที่ผสมกันจนหายใจแทบไม่ออก และภาพสุดท้าย ร่างของสุนัขที่นอนนิ่งในอ้อมแขนเขา มันไม่ได้จากไปอย่างเงียบแต่จากไปพร้อมหัวใจที่ซื่อสัตย์ที่สุดในโลก ตะวันหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึก อากาศในสนามโรงเรียนมีกลิ่นหญ้าใหม่กลิ่นแสงแดดและกลิ่นอดีต เขารู้ว่าทุกสิ่งรอบตัวเปลี่ยนไป แต่ความทรงจำของเขาไม่ได้จางลงเลย กลับชัดเจนกว่าเดิมในทุกครั้งที่ลมหวนผ่านมา เขาเดินต่อไปจนถึงกำแพงหลังโรงเรียน ตรงนั้นมีแผ่นหินเล็กๆถูกฝังไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ มันไม่ใช่หลุมศพจริงๆ แต่เป็นที่ที่เขาฝังปลอกคอเก่าของเจ้าดำไว้ในวันสุดท้าย บนหินมีรอยขีดที่เขาเคยแกะไว้ด้วยมีดพกเล็กๆ เขียนแค่คำสั้นๆว่าเพื่อนแท้ ตะวันนั่งลงข้างหินนั้น ปลายนิ้วไล้ตามตัวอักษรที่เริ่มจางไปตามกาลเวลา เสียงนกร้องเบาๆอยู่บนยอดไม้ และทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนหยุดนิ่ง ราวกับโลกกำลังให้เวลาผู้ชายคนหนึ่งได้พูดกับเพื่อนเก่าของเขาอีกครั้ง เจ้าดำ นายรู้ไหมตอนนี้ฉันกำลังจะเป็นครู เขาพูดเบาๆแต่ชัดเจน ฉันอยากสอนเด็กพวกนั้นไม่ให้ทำกับใครเหมือนที่พวกนั้นเคยทำกับฉัน น้ำเสียงของเขานุ่มลึกแต่มั่นคง ฉันอยากให้พวกเขาเข้าใจว่าความกล้าไม่ใช่การทำให้คนอื่นกลัว แต่คือการยืนหยัดเพื่อคนที่เรารัก ลมพัดแรงขึ้นเล็กน้อย ใบไม้ปลิววนรอบตัวเขาก่อนจะตกลงบนแผ่นหินอย่างนุ่มนวล แสงแดดที่ลอดผ่านกิ่งไม้ตกกระทบพอดีกับคำว่าเพื่อนแท้ มันส่องสว่างขึ้นราวกับมีชีวิต ตะวันเผลอยิ้มโดยไม่รู้ตัว ในรอยยิ้มนั้นมีทั้งความเศร้าและความขอบคุณผสมกัน เมื่อเสียงระฆังเลิกเรียนดังขึ้นจากไกลๆ เขาลุกขึ้นยืนหันหลังให้แผ่นหิน แต่ก่อนจะก้าวออกจากเงาไม้เสียงเห่าเบาๆก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันชัดเจนกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เหมือนดังอยู่ข้างหู เขาหยุดเดินช้าๆแล้วพูดเบาๆว่าฉันได้ยินแล้ว ขณะที่เขาเดินกลับไปทางประตูโรงเรียน ลมยามเย็นพัดเอื่อยๆ กลิ่นดินและกลิ่นฝนลอยมาอีกครั้งเหมือนคำทักทายจากวิญญาณที่ยังคงปกป้อง บนพื้นหญ้ามีรอยเท้าสุนัขจางๆปรากฏข้างรอยเท้าของเขา รอยเท้าที่เดินไปในทิศทางเดียวกัน ทีละก้าวทีละก้าวจนกระทั่งทั้งสองรอยหายไปในเงาแดดยามเย็นที่กำลังเลือนหายไปจากโลกใบนี้ ตะวันเดินไปเรื่อยๆตามทางกลับบ้าน แต่หัวใจของเขายังคงอบอุ่นอย่างประหลาด ทุกย่างก้าวที่เหยียบลงบนพื้นดินเหมือนมีเสียงฝีเท้าของใครอีกคนเดินตามอยู่ข้างๆ เสียงลมหายใจเบาๆที่แทรกมากับสายลมทำให้เขาเผลอยิ้มทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นจริงๆ เมื่อเขามาถึงหน้าบ้านแสงอาทิตย์ยามเย็นกำลังลับขอบฟ้า แสงสีส้มอาบไปทั่วกำแพงไม้เก่า เสียงจักจั่นดังระงมเป็นจังหวะเหมือนหัวใจเต้น ตะวันเปิดประตูเข้าบ้านกลิ่นอาหารจากในครัวลอยมาแต่จมูก แม่ของเขากำลังตักแกงร้อนๆใส่ชาม และเมื่อเธอเห็นลูกชายยืนยิ้มอยู่ที่ประตู ใบหน้าที่อ่อนล้าทั้งวันของเธอก็สว่างขึ้นทันที ไปที่โรงเรียนมาอีกแล้วเหรอลูก แม่ถามเสียงอ่อนโยน ตะวันพยักหน้าครับผมไปเจอเจ้าดำอีกครั้ง แม่หยุดมือหันมามองเขาอย่างแปลกใจ แต่ในแววตาไม่มีคำถามมีเพียงความเข้าใจลึกๆที่ไม่ต้องพูดออกมา หลังอาหารเย็นตะวันออกไปนั่งที่ชานบ้าน ท้องฟ้ามืดสนิทมีดาวกระจายเต็มฟ้า เสียงลมพัดผ่านต้นกล้วยด้านหลังบ้านดังกรอบแกรบ กลิ่นหอมของดอกโมกในสวนลอยมาพร้อมกับกลิ่นฝนที่ใกล้ตก เขานั่งเงียบฟังเสียงของค่ำคืน ในความเงียบนั้นเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่ใกล้เหลือเกิน เจ้าดำ เขากระซิบอีกครั้ง ฉันรู้ว่านายยังเฝ้าฉันอยู่ เขาก้มหน้ามองพื้นไม้ใต้เท้า และต้องชะงักเมื่อเห็นหยดน้ำเล็กๆคล้ายรอยเท้าสุนัข มันเรียงกันเป็นทางจนถึงตรงหน้าเขาแล้วจางหายไปต่อหน้าต่อตา หัวใจของเขาเต้นแรงแต่ไม่ใช่เพราะกลัว เป็นเพราะเขารู้ว่าวิญญาณที่ภักดีนั้นยังคงไม่ไปไหน ในคืนนั้นตะวันฝัน เขาฝันว่าอยู่ในทุ่งกว้างสีทองที่เต็มไปด้วยแสงอุ่น เจ้าดำวิ่งอยู่ข้างหน้าหางแกว่งไปมาอย่างร่าเริง มันหันกลับมามองเห่าหนึ่งครั้งแล้ววิ่งวนรอบตัวเขา เขาหัวเราะเสียงหัวเราะที่ไม่ได้เปล่งออกมานานแล้ว ดวงตาเขาเต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความสุข เมื่อเขาตื่นขึ้นแสงเช้ายังอ่อน เสียงนกกระจอกร้องอยู่ตรงหน้าต่าง แต่สิ่งที่ทำให้เขานิ่งไปคือปลอกคอสีแดงเก่าของเจ้าดำ มันถูกวางอยู่บนโต๊ะข้างเตียงทั้งที่เขาเก็บมันไว้ในกล่องใต้ตู้ เขาเอื้อมมือไปแตะเบาๆ สัมผัสเย็นจากเหล็กที่เป็นป้ายชื่อยังคงเหมือนเดิม บนแผ่นเหล็กมีตัวอักษรเล็กๆที่เขาเคยขีดไว้ว่าดำ มันสะท้อนแสงแดดยามเช้าเหมือนประกายจากอดีต ตะวันหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึก และยิ้มออกมา ขอบใจนะที่ยังอยู่ หลายเดือนต่อมา ตะวันเริ่มงานครูวันแรกที่โรงเรียนเล็กๆในต่างอำเภอ เสียงเด็กหัวเราะเสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ ทำให้เขาหวนคิดถึงตัวเองในวัยนั้น มีเด็กชายคนหนึ่งในห้องเรียนที่มักนั่งเงียบ มองลงพื้นไม่สบตาใคร เขาเห็นในดวงตาเด็กคนนั้น เงาของตัวเองในอดีต หลังเลิกเรียนเขาเรียกเด็กคนนั้นมาคุย มีใครแกล้งใช่ไหม เขาถามเบาๆ เด็กคนนั้นเงียบแต่ริมฝีปากสั่นน้อยๆ ตะวันยิ้มอ่อนแล้วพูดต่อ ไม่เป็นไรนะ ครูเข้าใจดีบางทีสิ่งที่เราคิดว่าเราอยู่คนเดียว มันอาจจะไม่จริงเลย เขาหยิบปลอกคอสีแดงออกจากกระเป๋าเสื้อ วางบนโต๊ะตรงหน้าเด็กชาย นี่คือสิ่งที่เคยปกป้องครูไว้ตอนเด็กครูอยากให้เธอรู้ว่าความกล้ามันเริ่มจากหัวใจที่ยังเชื่อในความดีเสมอ เด็กชายคนนั้นมองปลอกคอสีแดงสะท้อนแสงแดดยามเย็นจนแสบตา ริมฝีปากเขาเริ่มยกยิ้มเล็กๆเป็นครั้งแรก และในวินาทีนั้นเอง ลมเบาๆพัดผ่านห้องเรียน ม่านผ้าที่หน้าต่างสะบัดขึ้น เสียงเห่าหนึ่งครั้งดังขึ้นแผ่วเบาเหมือนมาจากโลกอีกฟากหนึ่ง ตะวันเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสี หัวใจของเขาเต้นอย่างสงบ เขารู้แล้วว่าเจ้าดำไม่ได้อยู่แค่ในอดีต แต่มันอยู่ในทุกหัวใจที่เรียนรู้จะปกป้อง อยู่ในทุกครั้งที่เขาสอนให้ใครบางคนยืนหยัดเพื่อสิ่งถูกต้อง และอยู่ในทุกลมหายใจที่ยังคงเรียกชื่อมันด้วยความรักไม่รู้จบ เย็นวันหนึ่งหลังเลิกเรียน แสงอาทิตย์อาบไปทั่วสนามเด็กเล่นที่เงียบสงบ ตะวันยืนมองเด็กๆวิ่งเล่นอยู่ไกลๆ เสียงหัวเราะของพวกเขาก้องอยู่ในอากาศ เขายิ้มบางคนล้มบางคนหัวเราะบางคนช่วยกันพยุงขึ้น ภาพนั้นอบอุ่นเกินกว่าคำบรรยาย เขาเดินไปที่มุมรั้วโรงเรียน ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่มีลมพัดผ่านอย่างนุ่มนวล หยิบปลอกคอสีแดงออกมาจากกระเป๋าเสื้อ มันวาวเล็กน้อยจากการขัดจนสะอาด เขาวางมันลงบนพื้นหญ้าแล้วคุกเข่าลงอย่างช้าๆ เจ้าดำ เสียงเรียกนั้นไม่สั่นไม่เศร้า แต่เต็มไปด้วยความสงบ ฉันทำได้แล้วนะ นายจำได้ไหมฉันเคยกลัวทุกอย่างแต่ตอนนี้ ฉันไม่กลัวอีกต่อไปแล้ว เขาก้มลงแตะปลอกคอเบาๆ ลมเย็นพัดผ่านใบหญ้าเสียงใบไม้เสียดสีกันราวกับเสียงหางสุนัขที่แกว่งเบาๆ แสงแดดสุดท้ายของวันตกกระทบปลอกคอจนกลายเป็นประกายสีทอง ในวินาทีนั้นเขาได้ยินเสียงเห่าเบาๆดังขึ้นหนึ่งครั้ง เสียงนั้นอบอุ่นชัดเจนและเต็มไปด้วยชีวิต ตะวันยิ้ม น้ำตาไหลช้าๆแต่ไม่ใช่เพราะเสียใจ มันคือความรู้สึกที่ล้นจนไม่อาจเก็บไว้ เขาพูดเบาๆราวกับบอกลาครั้งสุดท้าย ไปเถอะเพื่อนรัก ไม่ต้องห่วงฉันอีกแล้ว สายลมพัดแรงขึ้น กลีบดอกหญ้าขาวปลิวขึ้นจากพื้น หมุนวนรอบตัวเขาก่อนจะลอยหายไปกับท้องฟ้ายามเย็น เขามองตามจนเมฆเริ่มกลืนแสงทองสุดท้ายของวัน แล้วเขาก็ลุกขึ้น หันหลังกลับเดินไปทางอาคารเรียนที่ส่องแสงไฟสีอบอุ่นจากหน้าต่าง เสียงหัวเราะของเด็กๆดังขึ้นอีกครั้ง เขายิ้มบางๆ เพราะรู้ดีว่า ต่อจากนี้เขาไม่ได้เดินเพียงลำพังอีกต่อไป และในเงาแสงสุดท้ายของวัน ร่างของสุนัขหลังอานสีดำปรากฏขึ้นข้างๆ มันเดินเคียงข้างเขา ก่อนจะค่อยๆเลือนหายไปพร้อมแสงตะวันยามเย็น เหลือไว้เพียงหัวใจสองดวงที่ยังคงเชื่อมถึงกัน ด้วยคำเดียวที่ไม่มีวันจาง ความซื่อสัตย์